รับให้สบายเลยแม่เด้อแม่ครับ ในนามของกลุ่มยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับงานโซเชียลแล้วกัน
ครับ
งานสายนะครับติดตามบ่ได้ นะฮะ วันพี่ซ่องก็มาเสียตีพัทยาก็มาของทีมงาน
อนุโมทนาบุญนำ ครับ
นะครับ ดีใจนำทีมงานทุกท่านนะครับแม่น้ำหนึ่งที่แล้วแม่รักไปสีดไปกับไทบ้าน
ครับ ครับไปครับเนี่ยไปครับ เขาให้ไปฉีดเนาะแม่ก็มีความรับผิดชอบกับไปเนาะก็ไปฉีดตามของเพิ่นว่าไปฉีดไว้กันป้องกันไว้เด้อ
ครับ
เพิ่นก็ไปฉีดครับเพิ่นบอกว่าอย่าไปเด้อถ้ามีเงินแต่สิเสียให้ฉีดตัวดีๆดอกบอกแม่ได้ครับ
ครับ
แต่ว่าแม่ก็ลักไปฉีดคือเก่าเนาะ ห้ามบ่ได้เฮ็ดจั่งใดแล้วผมก็
ครับ
เฮ็ดหยังบ่ถูกเนาะไวโพดผมก็ตกใจหลายเติบอยู่ครับ
ครับ ครับ
เฮ็ดหยังบ่ถูกเลยล่ะครับผม
อย่างที่เห็นเนาะ
ครับ เอ้ยเนาะอ้ายผม
เหงื่อก็แตก
โอ้
หัวอีก เหงื่อก็แตกห่อน
โอ้ผมบ่อยากให้แล้วผม
แพงเห็นอยู่กับ โอ้ยเห็นเหตุการณ์นะพี่น้องครับก็ดังที่เห็นกันนะที่จริงอ่ะด้วยความที่แม่ไปฉีดจุดประสงค์จริงๆคือคนเฮาฉีดวัคซีนลงบนก็คือย่านตายพี่น้องครับแต่แม่เฮากลับมาตายย้อนไปฉีดเพราะหยังวะที บางคนถาดบางคนภูมิคนร่างกายคนแข็งแรงต้านวัคซีนได้บ่คือกัน
ครับ
ถ้าผู้ใดคิดว่าอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาบ่ได้ไปพบปะกับไผบ่ได้มั่วสุมกับไผพี่น้องครับแนะนำเลยครับไม่ต้องไปฉีดนะอันนี้ว่าตามความจริง
ครับ ครับผม
เพราะว่าดังที่เห็นอีแม่เฮานี่บ่ได้ไปไสได้อยู่แต่นากับทง
ครับเมื่อให้เมื่อหน้าปกติครับ
เมื่อไฮ่มานา เกี่ยวหยงเกี่ยวหญ้าปกติแต่สุดท้ายแม่ไปฉีดแม่ก็ ร่างกายแม่รับวัคซีนบ่ได้
ครับ
แพ้วัคซีนว่าไง
แพ้วัคซีนครับ
จังซั่นระบาดเกิดขึ้นแล้วเรื่องเล่า ที่จะซอย400,000 บาทเป็นบ่ครับจากรัฐบาลนี่ใช่ไหม ส่งเรื่องอะไรไปหรือยัง
ส่งแล้วครับแต่ว่าไม่
หรือสุดท้ายคุณหมอบอกลงว่าพอจะล้มเหลวซื้อ
ครับแต่ว่าเขา ไม่ก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะไม่ใช่ผลข้างเคียงของวัคซีนก็ว่าประมาณนี้ไม่เกี่ยวกันนะ
เพิ่นว่าบ่เกี่ยวกับวัคซีนเลย
ครับผม
บ่เกี่ยวกับวัคซีนเลย สัวโคตรแมงวะ คุ้ยอีหลี
อีแต่ว่า
สันดานเลย
น้องนาวินเราก็อัปเดตตลอดเวลาเป็นบ่ได้ที่ว่าจะมีเกี่ยวกับวัคซีน
เออ คุณมีพยานคุณมีหลักฐานในคลิปของคุณอยู่แล้วว่าแม่คุณแข็งแรง
เออ
มัน
แม่คุณไป เกี่ยวหญ้าให้งัวแข็งแรงกันแล้วถ้าบ่สิแล้วก็บ่ตายเด้
แม่นถ้าแม่บ่ฉีดคือนาวินได้ยินอ้ายนักข่าวเพิ่นเว้าเนาะว่า มันก็บ่เกี่ยวกับวัคซีนดอกคือวัคซีนมันไปกระตุ้นให้โรคตัวนั้นร้ายแรงขึ้นมาที่จริงมันบ่ทันเกิดไวนะมันเฮ็ดให้โรคเกิดไว
อืม
มันก็เกี่ยวนั่นล่ะมันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงนักข่าว
ขึ้น แม่นคือเราไปเอาเราฉีดตัวนี้สารตัวนี้เข้าไปเราไปกระตุ้นโรคที่เรา
ครับ
อันอยู่แล้วมันให้มันพ่นขึ้นมามันก็เป็นหนักปึ๊บเลยคือ ฉีดเข้าไปมันกระตุ้นปึ๊บมันก็เป็นเลย
ครับ
เพิ่นก็เว้ามามันคือเหมือนทางรัฐ
เอามันบ่อยากจ่ายเด้ตามปัญหาง่ายๆ ไอ้ไปเสียแต่พ่อก็แมนพุ่นแต่พ่อก็แมนมันตาย
บ่ ผมก็บ่อยากเว้าดอก
บอกว่ากูศูนย์
บ่เว้าคือว่าลุงก็เป็นพยาบาลป้าเป็นอสมเนาะผมเหลือใจอีหลีเหลือใจโรงพยาบาลช้ากับปานนั้นอ้ายเอ้ยตั้งแต่4 โมงแลง แม่ผมนี่หายใจหืดหาดผมโดดหน้าโดดหลังเซลงที่ตวนแม่ผม จับมือไว้สู้เด้อแม่เด้อแม่ก็อื้ออื้อโอ้ยผมเหลือใจหลาย
ก็ได้ความที่โรงพยาบาลคนป่วยหลายนี่แหละล่ะ
ครับแม่นครับ
หมอเขาก็ดูอาการคือความหมายของหมอคือว่าคิดว่าเคสแบบนี้ผู้ใดก็เสียผู้ใดก็รอดนะ
ครับ ครับ
เขาก็จะมองว่าเป็นผลข้างเคียงเพราะเป็นผล
มี แต่การประเมินที่ผิดพลาด
ข้างเคียง
พอลองมันดี เราจะมันใหญ่
นะฮะ
บางคนมันก็หนักไงร่างกายรับบ่ไหว
ครับ เอาแต่ได้กะมันเห็นมันเอาขึ้นมาได้แล้วกะ
โบบีคือควรตีน
เป็นบทเรียนพี่น้องเบิ่งเอาวิเคราะห์เอาถ้าท่านคือว่าเสียพ่อแม่ท่านไปเสีย แต่ท่านก็เลือกเอา จังใดดี
ซีดีๆมีไหมเอามาฉีดให้หน่อย
วัคซีนนี่มีมันบอกมาซื้อมัน
ส่วนเนาะ
ส่วนมันมีสมอง
เนาะเขาก็ยินดีที่จะจ่ายนะเขาเจ้าว่ามันแพงอะนะเขาก็ยอมจ่าย
โบบีกดกวนตีนปวดว่างเลย
ครับ อ่ะพอไปหลายมัน อัดอั้นตันใจมันเครียด
ครับ
เครียดนั่น ถ้าคนบริหารมันสิดีกว่านี้แต่อันนี้มันบ่แม่นคน มันเป็น เอากดซีไปหน่อยครับกดซีรัวครับผม
อันอยู่ในคอกคุณบอกอันอยู่ในคอกคนเดียว
ครับผมนะครับเป็นกำลังใจเวลาสู้ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์พวกการสิกลับมาใหม่มาส่งอีเมลน้ำกัน มาพี่ปูเนาะ บ่ายโมงจุดวัดไก่บ่
วัดอยู่ในบ้านนี่ครับบ่ไกลครับวัดสว่างคงคาบ้านวังสะแบงใต้ครับผม
สู้ๆเด้อ
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนาวินพวกคุณ FC ครับ
ย้านแต่แม่ห่วงเพิ่นบอกประจำพยายามสิบ่ให้ไห้จนเซาอยากให้หลายไปฟ้อนข้าวเพิ่นช่วยมา
อยากฮู้บ่เฮ็ดจั่งใดแม่ยังเศร้าห่วง
ครับ
น้องนาวินเป็นแบบใดตอนนี้ให้น้องนาวินทำแบบนี้ตลอดไป
ครับผม
ดูแลพ่อต่อไปแม่เจ้าก็จะนั่งเบิ่งเจ้าอยู่กับพ่อจังซี่แหล้ว
ไอ้คลิปก็พอมาดิ
ถ่ายคลิปกับพ่อก็นั่งเบิ่งสิแล้วเอิ้นแม่จ๋ามากินน้ำเมื่อเก่านะพี่น้องเนาะ
ครับ
พรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์อีกรอบนึงตอน มื้ออื่นส่งเดินทาง แม่น้องนาวิน แล้วจากนี้ไอ้ปูเอ้ยก็จะเดินทางขึ้นไปขอนแก่นเนี่ยไอ้ขึ้นอุบลรัตน์
โอ้ ข่อยกวนตีนเลยพอว่ะบี
พอหัก เบิดมาขึ้นตี 3ขึ้นอุบลรัตน์
ไปแต่งานกูเนาะ
ขึ้นงานขาวดำอุบลรัตน์ต่อพี่น้องครับขึ้นอุบลรัตน์ครับอื่นก็ได้ ส่งน้องแล้ว
ขึ้นไป
ป่ะเฮาก็จะเดินทางต่อเนาะเพราะว่ามีภารกิจลูกพี่จอนนี่พรุ่งนี้พี่จอนนี่จะมาเป็นประธานให้นะ
ครับผม
รู้หรือยัง มีใครแจ้งมาหรือยัง
เดี๋ยวกำลังมาอันนี้กำลังมา
ฮะ
ไอ้อันนี้กำลังเดินทางมากับมาคือกันแม่นค่ะมาคือกันกันเขารอเราก่อนเนาะ
มาให้กันบอก อ๋อ นานไหม ลูกพี่โทรหน่อย โทรหน่อยโทรหน่อยโทรหน่อย โอเคครับ
ครับผมน้องนาวินขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสู้ๆพวกละ
ครับโอ้ยครับ
ฮักแพงฮักแพงฮักแพงบ่ถิ่มบ่ถิ่มบ่ปะ
ครับโอ้ยดีใจ
พี่น้อง FC ช่องเสียงเพลครับกดติดตามช่องพี่ลินช่องน้องชายช่องพี่ปุ๊กด Subscribe ให้น้องชายด้วยนะครับ
ครับผม
ช่องชื่อช่องอะไรบอกพี่น้องไป
ช่องอ้ายนาวิน Channel ครับผมช่อง YouTube ครับผม
โอเคไปปักหมุดเด้อไอ้
ครับผม
จิโพสไปปักหมุดเด้อบักหลาเด้อ
ครับผมขอบคุณ FC น้องนาวินทุกผู้ทุกคนที่ให้กำลังใจแม่จ๋าหลายอีหลียอมรับ
ให้พี่น้อง แมนครับ หลายครับทั่วประเทศครับ
โอ้ยอมรับจริงๆครับเปิดไปใส่กับพ่อโอ้ดีใจผมดีใจบ่เสียใจก็ย้อนเห็นแนวนี้ล่ะฮักแพงเนาะ
ความดีของน้อง
เฮาเฮ็ดดีลงไปก็มีคนฮักสร้างรอยยิ้มลงไปก็มีแต่คนฮักคนแพงเนาะผมก็ดีใจในตัวนี้ล่ะหลายแรงพยายามสิบ่เสียใจเรื่องนี้ล่ะครับดีใจแรงครับ
ครับ ครับผม
ยังฮักแพงกันหลายครับผมขอบคุณจากใจน้องนาวินกับแม่จ๋าเด้อขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณครับสู้ๆครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับผม
เฮียว่าไง
ครับ
แล้วก็นอนหลับเข้าใต้เถียง
ครับ
แสดงความเสียใจกับน้องนาวินนะคะเดี๋ยวกลับก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มา
ครับผมอนุโมทนาบุญอีกปีนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่ลิน
กลับก่อนเด้อค่ะเพราะว่าจะได้ให้น้องนาวินรับแขกแขกก็หลายๆค่ะ ให้น้องต้อนรับผู้อื่นต่อนะคะเดี๋ยวพักกันมาใหม่มื้ออื่นมาส่งสการนะคะไปกลับบ้านก่อนเฮา
กลับบ้านครับ
แถมยังห่อนี้เลยนะน่ะอร่อยมากเลยปลาให้ปลาให้ดูสักนิดหนึ่ง
ปลา
ปลาเพิ่นเอาขี้เอานี่ออกค่ะมันก็ขมน้อยๆแซ่บๆ
ฝนตกปลาลงจิบลงดีเพิ่นว่า
จ้า
ครับ
<laughs>